ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือทำไมบางคนถึงปักใจกับคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ อืม ตัวอักษรสี่ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ T G O X นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็น ว้าว Queen of Pentacles แอบเป็นห่วงนิดนึงตอนแรกแบบ เอ๊ะ เหมือนได้กลิ่นตุ่ๆ เหมือนเจออะไรยังไงหรือเปล่า Queen ขึ้นมานี่สบายใจสุดๆเลย <gasps> Six of Swords ว้าว อืม คุณกำลังจะ transit เหมือนแบบเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตคุณเนาะ พาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นด้วยตัวคุณเอง Oh my god Six of Wands ดีใจแทนเลย โอเค เรารู้สึกเหมือน energy มันตอนแรกก็แบบแอบหม่นนิดนึง ก็เลยแบบ เออ ยังไงนะ เป็นยังไง มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ มัน มันเหมือนแบบคุณเจออะไร toxic ไหม เจออะไรที่มันแบบไม่ ไม่ดีต่อใจอะ่ะ มีภาวะมันเป็น energy แบบอึดอัดขัดใจ ไม่สบายใจ เหนื่อยใจ อะไรทำนองนี้ แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์อะจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ เหมือน เหมือนคุณไม่ยอมอะคือมันจะอะไรไม่รู้แหละ มารุมมาตุ้มชีวิตเนาะ จักรวาลจะจัดสรรแบบเหตุการณ์จะส่งบททดสอบอะไรมาก็ช่าง มันมีพลังงานอะไรบางอย่างในตัวคุณอะมันมีลูกฮึด มันมีความแบบเหมือนหลังชนฝา ฉันไม่รู้แหละ แต่คือแบบฉัน ฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพแบบเนี้ยเป็นอันขาดนะคะ คุณเจอกับปัญหาเจอกับความยากอะไรใดๆ ก็ช่าง คุณไม่สนนะ คุณจะฝ่าฟัน แล้วเรารู้สึกด้วยว่า คุณพยายามผลักดันตัวเองให้ไปข้างหน้าให้ได้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็เป็นการสู้ด้วยตัวเองด้วยนะรอบเนี้ย คือไม่ได้ปฏิเสธ แรงช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ แต่เรารู้สึกเหมือนกับ พลังงานตอนนี้คุณดึงตัวเองมาเป็นหลัก ไม่ได้หวังพึ่งพิงใครได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไร ไม่ได้รู้สึกโกรธใคร รู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ ขอสู้เองดีกว่า ถ้า คือถ้าไม่มี ถ้าใครมาช่วยมาเสริมก็โอเคนะ แต่ถ้าแบบว่า ไม่มีก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาฟาดฟันกันไปเลยเนาะ เอาให้มันรู้กันไปเลยว่าใครจะแน่กว่ากัน แล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะ เราคิดว่าตัวคุณอะตอนที่เริ่มสู้อะก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้หรอกว่ามันจุดมันจะไปตรงไหนอะ รู้แต่ว่ามันมีปัญหา แล้วก็อยากผ่านปัญหาไปให้ได้นะคะ ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้ ไม่ ไม่ยอม ไม่ยอมจำนนเนาะ ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาหรอก คุณมีความหวัง คุณมีอะไรสักอย่างอะ คุณอาจจะเป็นความหวังของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นผู้นำครอบครัว หรืออีกชื่อหนึ่งของ The Bag เนาะ อ่า เป็น คุณเหมือนคุณมีจุดหมายปลายทางอะไรบางอย่างในใจอะที่คุณจำเป็นจะต้องทำให้สำเร็จ คือมันไม่เชิงว่าไม่ใช่แค่ คือเหมือนรอบเนี้ย สู้รอบเนี้ยไม่ได้สู้แค่เพื่อตัวเองอะ แต่สู้เพื่อคนที่คุณรัก อาจจะเป็นคนในครอบครัว ถ้าใครมีลูกแล้วอาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะ เอาลูกเป็นแรงยึดเหนี่ยวทางใจ หรือว่ามัน หรือมันมีจุดประกายอะไรสักอย่างที่คุณ เอ่อ เกิด เกิดปาฏิหาริย์อะไรในใจอ่ะ มันมีสัก สักสิ่งอย่างหนึ่งอ่ะ เข้ามาจุดประกายในใจคุณทำให้แบบ คุณเกิดการตัดสินใจในการลุกขึ้นมาสู้ครั้งนี้ ประเด็นคืออะไรรู้ไหม เอ่อ อย่างที่บอกอะ ตอนสู้อะ ก็นึกไม่ออกหรอกว่าผลน่ะ มันจะได้ไม่ได้ ปัญหาจะจบไหม จะอะไรยังไงไม่รู้เนาะ เราชอบพลังงานที่คุณโฟกัสแค่ว่าฉันจะสู้โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง คือเหมือนแบบ ไม่ได้กดดันให้มันสำเร็จหรือว่าบีบคั้นว่าปลายทางมันจะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้ เขาเรียกว่าเหมือนแบบคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับผลลัพธ์อะ ซึ่งมันดีมากๆนะคะ การที่ เอ่อ คุณออก action อย่างเต็มที่อะ แล้วปล่อยวางผลลัพธ์อะ อันนี้เลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบ เป็นของโปรดอะ เป็นของหวานของจักรวาลมากเลย มันทำให้จักรวาลทำงานง่าย เวลาคุณไม่เพ่งเล็ง ผลลัพธ์หรือปลายทางอ่ะเขาเขาช่วยคุณง่ายเขาสนับสนุนคุณง่ายแล้วคุณก็ ไม่ ไม่เหนื่อยใจโดยไม่จำเป็น จะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะคะเรารู้สึกว่า จักรวาลก็ส่งคนหรือว่าส่งอะไรบางอย่างมาช่วยคุณอยู่นะมันเหมือนมีจุดอะไรเล็กๆบางอย่างมันเหมือนมีลมใต้ปีกอะไรบางอย่างอยู่อะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ ตัดไปที่จุดจบเลยก็ได้สกิปไปเลยก็ได้เพราะว่า คุณ คุณสร้างเหตุไว้ดีแล้ว ปัจจัยมันสมบูรณ์ หมายความว่า ในท้ายที่สุดอะค่ะ ถ้าคุณยังไม่เห็นฉากจบของหนังเรื่องนี้เราสปอยได้เลยว่ามันจบแบบ happy ending ปัญหาก็ แก้ได้นะคะสิ่งที่คุณคาดหวัง มันจะเกินคาดหมาย เช่นถ้าคุณกำลังจะแบบต่อสู้ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในชีวิตใช่ไหม ก็อาจจะแบบ เหนื่อยยากอยู่พักนึงในการแก้ปัญหาเรื่องการเงินหมุนเงินอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้หมุนเงินทัน มารุมมาตุ้มอยู่พักนึงอะแต่กว่าจะคุณจะทันรู้ตัวหันมาทีอ้าว หนี้สินมันก็ค่อยๆหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มมีเงินเก็บเริ่มมีเงินต่อยอดคือเหมือนแบบ คุณก้มหน้าก้มตาสู้ชีวิตใช้ชีวิตอะหันมาอีกทีแบบเอ้า มีของเต็มบ้านมีสมบัติเต็มบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเลยนะคะมันจะอารมณ์ประมาณนั้นอะมันแบบผลลัพธ์มันจะเกินความคาดหมายไปมากนะคะมันจะเกิดความสำเร็จโดยที่คุณใส่ action ของคุณลงไป ทำอย่างตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยเจตนาที่ดี คุณก็สามารถคว้าชัยชนะ ในทุกสิ่งอย่างอะเรียกได้ว่าการต่อสู้ครั้งเนี้ยคุณกินขาดคุณกินรวบได้หมดนะคะอยากได้อะไรได้หมดได้มากกว่าที่คิด ได้มากกว่าที่คาดหวังไว้เกินกว่าความคาดหมายไปมาก แบบ เอ่อถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงรอยต่อนะคือ วันที่คุณไปอยู่จุดที่มันสำเร็จแล้วอะเหมือนคุณเดินทางไปถ้าคุณเดินทางไปในอนาคตได้คุณจะแบบโอ้โห ตื่นเต้นอะคุณจะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยว่าแบบไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าชีวิตจะมาได้ไกลขนาดนี้นะคะแบบ ตบบ่าให้ตัวเองได้เลยว่าโอ้โหกูนี่แม่งโคตรเก่งเลย พูดไม่เพราะขออภัยเก่งอะไรขนาดนี้นะคะรู้สึกแบบเหมือนเหมือนจุดนั้นน่ะวันที่คุณไปยืนในวันอนาคตอนาคตข้างหน้าคุณจะภูมิใจมากๆเลย ภูมิใจสุดๆนะคะภูมิใจในตัวเองสุดๆว่าโห ได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ทันรู้ตัวนะคะสู้แบบเมามัน สู้แบบเมามันแล้วก็ สมสมคุณค่าสมราคาสมมงอ่า สมศักดิ์ศรีนะคะเป็นการสู้แบบสมศักดิ์ศรีมากๆ random วันนี้ทำไมบางคนถึงปักใจกับคุณ <laughs> โอ้โห โคตรปักใจนะ ไม่ใช่ปักใจธรรมดา The Moon เธอ เขาเห็นเธอเป็นพระจันทร์เลยนะ The Moon แหงนคอมองเลยเนาะ มองพระจันทร์เลย จะคว้าเดือนคว้าดาวมาเลยทีเดียวเชียวนะคะ จะคว้าหรือจะอยู่ข้างๆ Oh my god The Star เอาสิ อยู่เคียงข้างแน่นอนนะคะ อยากอยู่เคียงข้าง Moon กับ Star โอ้ยเนาะ soulmate twin flame ไหมเนี่ย random นี้ อืม ว่าจะไม่ไม่คิดว่าจะแตะเรื่องความรักนะ ความรักแวะมาอยู่นะช่วงนี้ พี่ไพ่แบบหวานเชื่อม ต้อนรับวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ดู Eight of Cups อืม ดีงามเหลือเกิน หลุดออกจากบ่วงกรรมแล้ว ยินดีด้วยนะคะ ขออีกสักใบ Oh my god พลังงานโคตรดีเลย The Sun เธอ เธอไม่เปิดต่อแล้วนะ เอาเท่านี้เลย Oh my god The Moon The Star The Sun อะคิดดู คือถ้ามา The World นี่คือแบบว่าวิ่งหนีแล้วนะ <laughs> คือมันจะแบบอะไรจะขนาดนี้ Oh my god คุณคือจักรวาลเลยใช่ไหม นี่คือคลิปของลูกรักจักรวาลนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ส่งพลังงานดีๆ นี้ให้กับเรานะ ถามว่าทำไมบางคนถึงปักใจกับคุณน่ะ ถ้าทำให้ปักใจขนาดเนี้ย เราไม่อยากใช้คำว่าเขาลุ่มหลงนะ แต่เราคิดว่าคือหลงเสน่ห์แน่นอนนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ใกล้ใครอ่ะ โดนตกทุกลายไปจะนิดจะหน่อยจะน้อยจะต้องโดนบ้าง สักนิดนึงทางทางบ้างอะไรบ้าง มันมีเสน่ห์บางอย่างที่มีเฉพาะในตัวของคุณนะคะ เรารู้สึกว่าคุณเป็นความอ่อนโยนละมุนละไมที่ใครหลายคนน่ะตามหาหรือว่าอยากได้หรือว่าเวลาเขาอยู่กับคุณเขาจะรู้สึกเหมือนแบบมันมีความพิเศษอะไรบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกเป็นคนพิเศษก็ได้นะคะ หรือว่ามันอาจจะมีบุคลิกอะไรบางอย่างของคุณน่ะ สายตา วิธีการพูดนะคะ รอยยิ้ม แววตา สิ่งพวกเนี้ยดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะ ดูเหมือนแบบไม่น่าจะมีค่าอะไรเลย แต่เชื่อไหม สำหรับใครบางคนน่ะ คือมัน คือมันใช่อ่ะ มันดีนะ แล้วก็ เอ่อ ทะลุทะลวงลงไปอ่ะ เราคิดว่าต้องไม่พ้นเรื่องของความจริงใจ ความจริงใจมันสัมผัสกันได้นะ เราจะรู้ว่าใครเข้าหาเราแบบว่าเสแสร้งแกล้งทำจริต หรือว่ามันมาจากความจริงใจ ของเขาจริงๆ คือบางอย่างภาษาร่างกายมันก็ไม่ได้โกหกได้หมดเนาะ เช่นรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบคนที่ผ่านโลกมาเยอะหน่อย รอยยิ้มเสแสร้งมันก็ดูออกแหละ แววตาอะไรอย่างเงี้ย มันก็พอจับสังเกตได้ แต่ตัวคุณอ่ะมันเป็นเหมือน ความ ความสดใสอ่ะ มัน มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆ มันเป็นธาตุแท้ของคุณอ่ะ เอางี้ดีกว่า มันเป็นธาตุแท้ที่เรารู้สึกว่าคนที่เขาเข้ามาหาเขาไม่รู้ ไม่ต้องรู้สึกเหนื่อยอ่ะ เขาไม่ต้องเป็นคนพิเศษมาก ไม่ต้องพยายามปรุงแต่งอะไรอ่ะ คุณก็สามารถยอมรับใครคนนั้นนะคะ เข้ามาอยู่ข้างๆคุณได้ คุณเป็นคนที่แบบเหมือนเข้าถึงง่ายเนาะ เข้าถึงง่ายไม่หยิ่งไม่อะไรนะคะ ต่อให้คุณจะเป็นคนเก่งอะไรแบบมีสถานะทางสังคมอะไรตรงไหนนะ ไม่ได้ทำให้ตัวคุณเปลี่ยนไปเลยนะคะ ความน่ารักของคุณนะยังคงเหมือนเดิมไม่เกี่ยวข้องกับฐานะ แล้วเอาเข้าจริงๆนะ ยิ่งคุณอยู่สูงเท่าไหร่แล้วคุณอ่อนหวานนะ คนเขาจะเหมือนแบบดีใจอะ ดีใจที่เอ่อคุณไม่ ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะกับเขาอะ หรือว่ามองคนด้วย ด้วยสายตาที่เท่าเทียมกันให้เกียรติคนอื่น อันนี้คือดีมากๆนะ คุณเป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ แล้วก็เป็นนักฟังที่ดีมากด้วย ใครมีปัญหา ใครทุกข์ร้อนใจอะไรนะ บางทียังไม่ทันเอ่ยปากเลย คุณสามารถแบบมองสบตาแล้วเหมือนอ่านใจใครคนได้นะ บางทีอ่ะ อันเนี้ยเรารู้สึกว่าหลายคนก็ประทับใจ เอ่อ มัน มันดีนะ เวลาเรามีใครสักคนนะคะ จะเป็นเพื่อนหรือเป็น เป็นคนพิเศษ เป็นคนในครอบครัว เวลาอยู่ใกล้แล้ว ให้ความรู้สึกปลอดภัย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ปลอดภัยเนี่ยคือเขารู้ว่าเขาไม่ต้องมาคอยระวังหน้าระวังหลังอะ ไม่ต้องมาระวังว่าคุณจะมาพูดกับเขาเพราะว่าผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะ หรือคือคุณเข้าหาคนนะก็คือเข้าหาเข้าหาแบบซื่อๆอะ ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ใช่ซื่อบื้อ ซื่อสัตย์นะ เข้าด้วยความซื่อสัตย์ ให้ใจแลกกับใจ คุณมักจะให้ใจคนอื่นเสมอนะ ให้ไปก่อนด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าคนนี้ดีหรือไม่ดี แต่คุณจะเต็มที่กับคนที่อยู่รอบข้างเสมอ เต็มที่เต็มใจนะ ทำอะไรก็ทำให้ด้วยความเต็มใจนะคะ บางที บางทีออกแนวฝืนใจด้วยซ้ำ คือฝืนใจไม่ใช่แบบว่า เขาเรียกอะไรมันเหมือนมันรักคนอื่นมากอะแคร์คนอื่นมากก็เลยจะแบบ อยากรับความทุกข์เอาไว้เองอะไรทำนองนี้นะคะก็คือจะจะเป็นเดือดเป็นร้อนอะเวลาใครเจ็บช้ำน้ำใจอะไรเงี้ยค่ะคุณก็จะ ใครทำเพื่อนหรออะไรอย่างงี้ <laughs> มีอาการหัวร้อนอยากไปช่วยเพื่อนหยุมหัวคนคนนั้นไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้นะคะเราเราต้องเป็นคนดีคีปคีปเป็นคนดีต่อนะคะ ประมาณนี้ เอ่อ จะบอกว่าคุณมีพลังงานเย็นๆนะเย็นๆอบอุ่นหมายความว่า ใครร้อนมา มาหาคุณนะเขาจะสงบนะหรือเวลาเวลาคุณคุยกับใครอะ คุยกับลูกค้าหรือว่ากับใครก็ตามอะค่ะใครที่กำลังเดือดเดือดอะคุณจะไม่ ไม่เป็นคนที่ไปเดือดตามกับเขานะ คุณจะเหมือนเป็นคนที่คอยสะกิดอะหรือว่าทำตัวเย็นๆให้อีกคนนึงแบบ อืมเขาเรียกอะไรอย่างน้อยก็ไม่ต่างคนต่างจุดไฟเผาตัวเองก็แล้วกัน คือถ้าคนนึงจุดไฟอ่ะคุณก็เป็นน้ำแข็งเลยฟีดฟีดตัวเองไปเลยนะคะฟีดเพื่อที่ เพื่อที่จะรักษาจิตใจของตัวเอง เวลามีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอ่ะเหมือนคุณมีโหมดป้องกันตัวอะไรบางอย่างอ่ะ คุณจะ มี reaction ที่ดี ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคนที่ต้องการ เอ่อจ้องจะทำร้ายคุณอ่ะคือถ้าใครอยากเห็นคุณแบบกรีดร้องโวยวายอะไรเงี้ยไม่มีทาง คุณค่อนข้างนิ่งแล้วก็เก็บอาการได้ดีนะคะ คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจเก็บอากงเก็บอาการอะไรหรอกเพียงแต่ว่า คุณ ไม่ค่อยบ้าจี้ไปตาม energy ที่ไม่ดีอ่ะอืมใครจะมา กรีดการ์ดใส่คุณคุณก็จะไม่ไปกรีดการ์ดตอบกับเขาอะไรอย่างนี้อาจจะหงุดหงิดนิดหน่อยแต่คุณแบบรู้สึกแบบว่า ไม่อายตัวเองหรอมากรีดการ์ดอะไรเนี่ยอะไรทำนองเนี้ยเหมือนแบบ เหมือนมีสติก็ได้นะจะเรียกว่าคุณมีสตินะคะเวลาเจอ อะไรที่มันออกทรงแย่ๆคุณคุณจะเหมือนมี มีวุฒิภาวะเนาะมีลักษณะการที่แบบควบคุมตัวเองได้ควบคุมสติได้ใครมาแย่อะไรคุณไม่ค่อยติดนะ แต่ถ้าไม่ได้แย่แต่แบบไปเดือดร้อนใจอะไรมาอันเนี้ยคุณก็จะปลอบใจคนอื่นได้ดีปลอบประโลมความเสียใจความหัวร้อน แต่ถ้าเพื่อนโกรธอะคุณอาจจะแบบอืมเอ่อล้อ energy เขาสักนิดนึงอะไรทำนองนี้มันล้อว่าเออเราทีมเดียวกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่ล้อแล้วไปยุให้เพื่อนทำอะไรไม่ดีนะอาจจะแบบ กระโดดลงมานั่งเรือลำเดียวกันก่อนเพื่อที่ให้เข้าใจ feeling เพื่อนก่อนเสร็จแล้วค่อยๆดึงกันว่าเฮ้ย แล้วไงต่อดีอะไรเงี้ยคือค่อยๆดึงค่อยๆดึงเพื่อนลงอ่ะอืมไม่ได้ดึงทันทีทันใดเพื่อนอาจจะโกรธได้ถ้าแบบเราไม่เข้าข้างนะคะอาจจะต้องแบบเนียนๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆดึงอีกคนนึงให้ค่อยๆเย็นลงอะไรทำนองนี้ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ปรับโหมดได้ดีนะ ปรับโหมดแบบอยู่กับใครคุณจะเป็นเหมือนหยินหยางอะ อยู่กับคนเนิบๆคุณก็จะทำอะไรเร็วนะคะเพื่อให้งานมันเสร็จ อยู่กับคนหัวร้อนก็คุณก็จะเอ่อเย็นได้นะไม่ไม่ตอบโต้นะคะ ไม่เป็นพลังงานเดียวกันอ่ะอืมเพราะบางทีบางครั้งมันมันจะชวนกันลงเหวได้เนาะมันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบตรงกันข้ามบ้างเพื่อที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ energy โดยรวมของคุณเนาะที่แบบ ทำไมหลายคนปักใจกับคุณนะคะมันมีอะไรหลายๆอย่างหลายมุมเลยที่น่ารักในตัวคุณเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสุขกายสุขใจนะคะบ๊ายบาย